เอวขอเป็นส่วนหนึ่งให้กับทุกๆคนได้มาเรียนรู้การสร้างอาชีพสร้างรายได้ด้วยเครื่องมือ OLM หรือ Online Level Marketing โดวยวิสัยทัศน์ของท่านประธานสุนีรอดประสิทธิ์ที่มีความตั้งใจก่อตั้งบริษัทเอวน์ขึ้นมาเพื่อส่งเสริมการทำธุรกิจแบบยั่งยืนและสร้างรายได้อย่างมั่นคง โดยมีบริษัท AK Healthy Pro ซึ่งเป็นโรงงานมัดฐานระดับสากลที่คอยสนับสนุนให้สมาชิกเอวนายทุกคนได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพในราคาที่จับต้องได้และทำให้คุณไปถึงความฝันของคุณได้ใน3-5ปีด้วยแผนธุรกิจที่สร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัด เพียงแค่ซื้อสินค้า1ชิ้นก็เป็นสมาชิกเรียบร้อยโดยใช้หลักฐานการสมัคร 1. สำเนาบัตรประชาชน 2. สำเนาบัญชีธนาคาร 3. กรอกไปสมัครให้ครบถ้วนเพียงเท่านี้ก็ได้สิทธิประโยชน์ครบถ้วนแล้วทางบริษัทจะให้กำไรขายปลีกแก่คุณ100-120%หากคุณเป็นคนชอบขายสินค้าคุณก็สามารถทำกำไรจากข้อนี้ได้เป็นกอบเป็นกา โดยทุกครั้งที่ซื้อสินค้าคุณจะได้รับคะแนนที่เรียกว่า PV ซึ่งหลังจากนี้ PV จะมีผลต่อไรายได้ของคุณเมื่อคุณซื้อสินคา้สาสะสมคะแนนครบ300 PV บริษัทจะปรับแพ็กเก็ของคุณจากสมาชิกเป็นซูเปอร์วิเซอร์เมื่อสะสมครบ 1, 5 0 0 PV จะเป็นเมนเจอร์และเมื่อสะสมครบ3,000 PV จะเป็นลีดเดอร์คุณจะซื้อสะสมคะแนนจนครบ3000 PV เพื่อเป็นลีดเดอร์หรือจะซื้อ3 0 0พัน PV ในครั้งเดียวเลยก็ได้ รายได้จากช่องทางแรกรายได้โบนัสค่าแนะนําคนที่คุณแนะนําเข้ามาจะเรียกว่า Gen หนึคนที่ Gen หนึแนะนําเข้ามาจะเรียกว่า Gen 2และคนที่ Gen สอแนะนําเข้ามาก็จะเรียกว่า Gen สาเมื่อคุณมีคะแนนสะสมครบ300 PV คุณจะเป็นตําแหน่งซูเปอร์วิเซอร์คุณจะได้รับโบนัส100%จาก Gen หนึที่คุณแนะนําเข้ามาส่วน Gen สอและ Gen สาคุณจะยังไม่ได้รับโบนัสและถ้าคุณมีคะแนนสะสมครบ 1, 5 0 0 PV คุณจะเป็นตำแหน่งเมนเจอร์คุณจะได้รับโบนัส100%จากเจน1นและ10%จากเจน2ส่วนเจน3คุณจะยังไม่ได้รับโบนัสและถ้าคุณมีคะแนนสะสมครบ3,000 PV คุณจะเป็นตำแหน่งลีเดอร์คุณจะได้รับโบนัส100%ซจากเจน1 10%จากเจน2และ10%จากเจน3 ช่องทางที่2โบนัสบริหารทีมบริษัทจะนํายอดซื้อสะสมจากฝั่งซ้ายและขวามาคิดโบนัสให้อีกโดยไม่จํากัดจํานวนชั้นยกตัวอย่างภายใต้องค์กรของคุณฝั่งซ้ายมีคะแนน1 0 0 0 0แสน pv ฝั่งขวามีคะแนน1นึ0 0 0สนห้าหมื่น pv ยอดฝั่งซ้ายมีคะแนนน้อยกว่าเราเรียกว่าทีมอ่อนยอดฝั่งขวามีคะแนนมากกว่าเราเรียกว่าทีมแข็งและเราจะนํายอดจากทีมที่น้อยกว่ามาคํานวณโดยทีมอ่อนจะคูณด้วย60%จะเท่ากับ60,000บาท ส่วนคะแนนที่เหลือในทีมแข็งจะยกไปคำนวณในรอบถัดไปรายได้ข้อต่อมาโบนัส matching คิดคำนวณจากรายได้บริหารทีมของเจน1นเจน2เจน3ชั้นละ10%เซยกตัวอย่างเช่นถ้าเจน1มีรายได้60,000บาทเราจะมีรายได้6 0 0 0บาทถ้าเจน2มีรายได้60,000บาทเราจะมีรายได้6 0พ0บาทถ้าเจน3มีรายได้60,000บาทเราจะมีรายได้6 0พ0บาท ยกตัวอย่างถ้าคุณมีองค์กรดังภาพและทุกคนมีไรายได้จากการบริหารทีมคนละ6 0 0 0 0บาทนั่นหมายความว่าคุณจะได้รับแมทชิ่งคนละ10ซหรือ6000บาทจากภาพคุณมีเจน1 2คนคุณจะมีไรายได้12,000บาทคุณมีเจน2 4คนคุณจะมีไรายได้24,000บาทคุณมีเจน38คนคุณจะมีไรายได้48,000บาทรวมโบนัสเท่ากับ 84%,000 บาท และยังมีส่วนแบ่งจากยอดขายเอวานายชั่วโลกให้อีก6%ด้วยทางบริษัทเอวานายังมีระบบเพื่อพัฒนาความรูงให้กับสมาชิกอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบออนไลน์หรือแบบออฟไลน์โดยทีมงานมืออาชีพเพื่อให้คุณไปถึงเป้าหมายของคุณได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่มัน่นคงครอบครัวและการท่องเที่ยวกับเอวานเพราะความสําเร็จของคุณคือความภาคภูมิใจของเราเอวาน world of success